แคลอรี่จากอาหารที่เรากินไม่ใช่ตัวกำหนดความอ้วนนะครับ <laughs> หลายๆคนมากเลยนะครับ ที่แบบว่าชอบแบบว่าเวลาเราจะกินอะไรเราชอบไปนั่งนับแคลอรี่ใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เรากินเกินเราอ้วนแน่ ซึ่งผมบอกเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณโฟกัสตรงนี้คุณมาผิดทางแล้วจริงๆนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยนะ เพราะอ่ะให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติถ้าคุณกินไอติมหนึ่งถ้วยนะ แต่มันจะกี่แคลอรี่ไม่รู้แหละ แต่มันอาจจะเทียบเท่ากับแคลอรี่ของไข่ต้มประมาณสิบฟองอ่ะให้เห็นภาพชัดๆแบบนี้ อันนี้ประมาณคร่าวๆเฉยๆนะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยครับว่าคุณกินไข่ต้มสิบฟองเนี่ย คุณไม่อ้วนเหมือนกับการที่คุณกินไอติมหนึ่งถ้วยแน่นอนครับ เพราะอย่างน้อยในไข่ต้มอ่ะคุณก็มีโปรตีน ซึ่งถ้าเกิดว่ากินไปแล้ว กลไกในร่างกายก็ยังเอาไปใช้ในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในการดูแลระบบเผาผลาญ หรือแม้กระทั่งต่อให้เรากินไข่แดงด้วยก็คือเราก็ยังได้ไขมันดีได้คอเลสเตอรอลที่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสารอาหารดีๆที่ร่างกายก็ยังจำเป็นต้องใช้ เพราะว่าในร่างกายเราก็ยังมีเซลล์ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ไขมันในการดูแลโอเคไหมนะนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณกิน น้ำตาลคุณกินไอติมถ้วยเนี่ยผมกล้าพูดเลยครับว่าคุณกินเข้าไปเนี่ยร่างกายก็สะสมเอาไว้ดูเล่นเป็นไขมันเป็นความอ้วนอยู่แล้วล่ะ <laughs> เห็นปะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเลยว่าแคลอรี่มันไม่ใช่สิ่งที่มาเป็นตัวกำหนดนะว่าอะไรที่เรากินแล้วอ้วนไม่อ้วน ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องโฟกัสและดูและพิจารณาเป็นอันดับแรกนะครับคือสัดส่วนของปริมาณและสารอาหารครับต่อไปนี้อยากให้เราดูตรงนี้นะว่าเฮ้ยวันวันหนึ่งอ่ะอย่าเพิ่งไปดูแคลอรี่ครับให้ดูเป็นองค์ประกอบก็พอไม่ใช่ให้ไม่ไม่ให้ดูเลยนะแต่ให้เรามาดูก่อนว่าวันหนึ่งเรากินครบห้าหมู่ไหมโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแร่ธาตุอยู่ในเกณฑ์สัดส่วนและปริมาณที่ร่างกายเราต้องการไหมตัวที่แคลอรี่ถ้าเกิดมันจะเกินนิดเกินหน่อยผมบอกเลยครับมันไม่ใช่ปัญหาอะไรนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่อยู่ในวิถีแห่งการปั้นหุ่นหรือแม้กระทั่งการดูแลสุขภาพลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้ดูโอเคไหมครับ